มะพร้าวย่างนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนทุกคนวันนี้เรามากินมะพร้าวเผานะครับ เพราะว่ามะพร้าวเผาผมไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยเห็นในชีวิตป่ะพาไปแล้วก็เราจะคุยกับพี่เขาขายยังไงครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้เผาแล้วเหรอครับ
เผาแล้ว
โอ้เราอยากดูที่ยังไม่เผา
ก็เดี๋ยวรอ
โอเคทุกคนเราจะรอก่อนเพราะว่าที่กำลังจะเผาอยู่ที่นู่นยังไม่สุก เดี๋ยวสุกแป๊บนึงแล้วก็เราจะเปิดฝาแล้วก็ให้ดูทุกคนนะ ตอนนี้ผมจะพาไปดูเขาเผายังไงนะครับทุกคน โอ้ เผาแบบนี้นะครับ
อันนี้เขาสั่งไว้
มีมะพร้าวเยอะมาก แล้วก็พี่เขาผมคิดว่าออกมาจากที่นู้นสดๆแล้วก็มาเผาเอง
อันนี้ใช้เวลาเผากี่นาทีอะคะ
เตาหนึ่งประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงนึงอันนี้ใกล้ๆสุกแล้วใช่ไหมครับ
อีกนานไหมพ่ออีกนานไหม
10 นาทีโอเครอได้เนาะ รอได้ไหมครับ
เอาได้
โอเคทุกคนเราต้องรอประมาณ 10 นาทีนะครับพี่เขากำลังจะเผา เพราะว่าเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงแต่เราโชคดีเหลือแค่ 10 นาทีเราก็ลันจ้างกันนั้นเสร็จแล้วให้ดูหน่อยทุกคน เขาเผาแบบนี้นะครับผมก็แหก วันแรกในชีวิต หากินยากมากนะครับ มะพร้าวเผา โอเคทุกคนได้แล้วนะครับโลโก้ อันนี้พี่เขาเปิดแล้วโลโก้ใหญ่ตรงนี้ เขากำลังจะ ปอกนะครับขอโทษนะครับ โอเค
ยายบอกเก็บตังค์นะ
<laughs>
ครับต้องปล่อยให้เย็นถึงทานได้ไม่ทานไม่ได้
ยังร้อนอยู่ครับ
น้ำร้อนแหละ
ไม่เคยเห็นวิธีการ
ครับ
ก่อน
ทุกคนเหมือนข้างในก็สุกแล้วนะครับ ยายก็ ขยันมากทุกคนจริงๆนะ เพราะว่ายังโลนะนั้น ขยันมาก
ปอกให้ใบหนึ่ง ปอกให้ใบอ่ะ
โอเคปอกแล้วทุกคนปอกแล้วเราก็ยายจะวางตรงนี้ตรงนี้ ตรงข้างหน้าโอเค ให้ดู วันนี้เราโชคดีจริงๆนะ เพราะว่าพี่เขาเปิดร้านวันเดียว วันเสาร์โอเค รอ เพราะอันนี้ ขายให้เนย โอเค
เนื้อเผา
ทุกคน สองแบบนะครับ
ไม่เผา
โอ้ โอ้ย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  ทุกคน อันนี้หอมกว่าปกติแล้วก็รสชาติแบบอร่อยอร่อยอื่นๆนะครับ โอ้อร่อยมาก จะลองชิมอันนี้ ทุกคนอันนี้มะพร้าวรสชาติเหมือนมะพร้าวเลยนะครับ มะพร้าวหวานหอม ผมคิดว่า ถ้าเผาอร่อยกว่านะแต่เร็วแต่บางคนชอบแบบนี้บางคนแต่ผมคิดว่าอันนี้หากินยากเพราะว่าอันนี้อร่อยกว่า อืม รสชาติอันนี้อร่อยกว่าแบบสุกแล้วแบบ หอมเกินไป อืม ถ้าใครอยากกินเดี๋ยวเราถามพี่อันนี้ร้านอยู่ที่ไหน มากินตรงนี้ก็ได้นะอร่อยมากหากินยากพี่ครับอันนี้ร้านอยู่ที่ไหนครับ ร้านอยู่ที่ไหน
อ่าเส้น บางละมาดใช่ไหมลูกเส้นบางละมาดทางเข้าตลาดน้ำคลองลัดมะยม
อืมอร่อยมากพี่อร่อยมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคทุกคนเราจะเอากลับบ้านด้วยแล้วก็จ่ายกันด้วยนะครับ <laughs> โอเคทุกคนน้องเบนกำลังจะชิมอร่อยไหมครับน้องเบน
เพราะว่าน้ำมะพร้าวเขาเพิ่งเอาออกมาใช่ไหมข้างในจะแบบอุ่นๆหน่อยแต่รสชาติจะหอมหวาน
อ่าฮะ อืม อันนี้เผาอร่อยกว่านะลองชิมอันนี้ด้วย
ใช่ อันนี้ก็จะแบบธรรมชาติ
อือฮึ อืมอันไหนอร่อยกว่า นี่ โอเคทุกคนอันนี้อร่อยกว่าแน่นอนนะครับ กินเนื้อนะครับ เนื้อแบบ อันนี้แล้วสุกแล้วนิ่มมาก โอ้ อืม อร่อยทุกคน ก็เผาอร่อยกว่านะผมคิดว่า อร่อยกว่าธรรมดา
เผาจะหอมกว่า
หอมกว่า กินเสร็จแล้วนะครับอร่อยมากทุกคน โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับโอเค ใช่ครับช่องจอ Akash Officials ผมเขียนให้ได้ครับ โอเค ชื่อผมในภาษาอังกฤษเราก็พูดแบบยากหน่อยโอเค
ดูใน Google Map ก็ได้นะคะ